ปึ๊บปึ๊บ แม่ไม้มวยไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ในช่องของ NUR นะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่ในหน้าต่างของ Windows อีกแล้วนะครับผมสังเกตได้ว่ามันก็เป็น Windows 11 นั่นแหละ แต่ว่าผมไม่ได้มาเล่น Free Fire เหมือนคลิปก่อนแล้วนะ เพราะว่าคลิปก่อนเนี่ยผมเอามาทดสอบ Emulator เฉยๆนะครับผมว่ามันจะเล่นลื่นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะกระตุกหรือว่าจะไม่รองรับแล้วนะครับผม ผลออกมาก็คือก็ดีนะครับผมดีลื่นเหมือนเดิมนะครับผมลื่นเหมือนเดิมนี่ก็โหลดมี Emulator อยู่ผมก็มี Emulator อยู่ 2 ตัวครับผมมี Nox กับมี BlueStack นั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้ท่านผู้ชมผมก็จะมาเล่นเกมที่สเปคเหนือกว่านี้หน่อยนะครับผมเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมีเม้นนึงนะครับผมมาบอกให้เล่นเกมดีๆหน่อยนะครับผมก็โอเคทำตามนะครับผมเราทำตามอยู่แล้วนะครับผมท่านผู้ชมขอมาเราก็จัดให้นะผมถ้าคอมผมไหวเราก็ไปต่อนะครับผมถ้าคอมไม่ไหวเราก็พอแค่นี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะครับผมอ่ะเรามาดูกันดีกว่าผมว่าวันนี้ผมจะเล่นเกมอะไรนะครับวันนี้ผมกะว่าจะไปเป็นวัยรุ่น roleplay สักหน่อยวัยรุ่นแบบ วัยรุ่นแบบ วัยรุ่นแบบ เงี้ยเข้าใจว่าวัยรุ่นแบบ วัยรุ่น real life อะวัยรุ่น FiveM นะครับผมวัยรุ่น GTA อะไรที่ก็ว่าไปที่ท่านผู้ชมรู้จักครับผมการ roleplay นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าว่าผมจะเล่น roleplay เซิร์ฟไหนหรือว่าประเทศอะไรแล้วมัน lag แค่ไหนนะครับผมไปดูกันเลยว่ารู้ว่าไม่กระตุกเลยหรือว่าแบบลื่นปื๊ดนะครับผมไปดู Let's go โอเคครับผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าต่างของ FiveM นะครับผมแล้วประเทศที่ผมชอบเล่นมากๆก็คือ Tiger กับ Trap Life นั่นเองนะครับผมเซิร์ฟ One Mil นั่นเองที่เราไป เล่นกันมาเนาะเฮ้ยไปสอบ whitelist ดิใช่ไหมไปสอบ whitelist กับใช้เป็นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นชื่อใน role ดีกว่า ชื่อว่า ไดนามิกเหรอไม่รู้จะไม่ได้ว่ะไดนามิกกับพี่แวนโกนั่นเองนะครับผมไดนามิกหรือว่าไดมอนด์นั่นแหละ แล้วที่ประเทศที่ผมเล่นบ่อยที่สุดก็น่าจะเป็น Tiger เนี่ยเพราะว่า Trap Life ผมไม่มีเพื่อนนะครับ มันสอบยากสอบเย็นขนาดนั้นเลยเหรอทำไมไม่เข้ามากันนะฮะTrap Life Trap Life ใครที่อยากเล่น Trap Life ก็ ใต้ลิงก์ description นะผมเดี๋ยวผมเอาใส่ไว้ให้เนาะหรือว่าใครอยากเล่น Tiger อันนี้ก็ search หากันได้นะกดที่ Play แล้วก็ พิมพ์ไปว่า Tiger นี่นะผมเห็นไหมมันก็จะขึ้น อันแรกนะครับผม สอบ whitelist ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก ก็ชิวๆนะครับผมอ่ะเราเข้าประเทศกันเลยดีกว่าเราพูดมามากแล้ว การเข้าประเทศก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผมว่าเป็นอย่างนี้ทุกเซิร์ฟแหละทุกเซิร์ฟแหละทุกประเทศแหละเป็นอย่างนี้กันหมดละรอคิวนะครับผม มาอย่างเงี้ย มาแล้วนะครับผมมาแล้วโอเคมาแล้วนะครับผม ที่ผมช้าเพราะว่ามันอัดคลิปด้วยแหละมันก็เลยช้าผมเฮ้ยตอนกลางคืนป่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ อ้าว ในประเทศจะมีคนเยอะหรือเปล่าอ๋อกระตุกนะครับผมไม่ใช่กระตุกแบบเป็นเพราะเครื่องนะเป็นกระตุกที่เซิร์ฟนะครับผมอยู่สนามมวยเพราะว่าสนามมวยมันจะ bug นะครับผมมันจะ bug แบบมันจมลงไปในดินอ่ะนี่ไง เห็นไหม ใครบอกว่าเล่นไม่ได้กระตุกก็ไม่ใช่แล้วนะผมเนี่ยเอาลื่นๆเลยเดี๋ยวดูท่านผู้ชม สมมติว่าปุ๊บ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  เดี๋ยวผมไปดูตั้งค่าของผมก่อนว่ามันเป็นอะไรครับผมผมตั้งค่าไว้ที่กราฟิกนี่นะผมเป็น Direct 11 เนาะแล้วก็ปรับตรงนี้ขึ้นอีกหน่อยดีกว่า โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาคู่ซ้อมกันดีกว่าเมื่อกี้ผมต่อยไปคู่นึงนะแต่ผมลืมอัด ลืมอัด อ้าวเจอแล้ว มาซ้อมกันซ้อมกันซ้อมกัน ก็มาดิฮูอู้ เฮ้ยปึ๊บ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 บัมบัม บัมหน่อยเพื่อนเอาหน่อย ผมต้องขยับเมาส์ตามนะท่านผู้ชมไม่งั้นมันจะหลุดแบบนี้นั่นเองครับผม ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย หมาจังหยุด ลูฟี่หมวกฟางเครื่องฮาคิ เฮ้ยผมจับจังหวะไม่ถูกอ่ะ ผมขอใช้สมาธิก่อนนะท่านผู้ชม เฮ้ย ชนะว่ะชนะเฉย อะไรกันครับนี่ท่านผู้ชมชนะเฉย ก็ต่อยไม่ค่อยตึงนะครับผมเพราะว่าผมเล่นไม่เก่งนะครับผมกูเป็นเหี้ยอะไรกับผ้าเนี่ยเฮ้ยสัตว์ นะมาอีกตัวนึงมาอีกตัวนึงมาวัยรุ่นวัยรุ่นมา
เมาส์หรือตัว R เมาส์เหรอ
อะไรนะครับ
ใช้เมาส์หรือตัว R เมาส์ใช่ไหม
เมาส์ครับใช่ครับ
อืมโอเค
มันมีเมาส์กับตัว R ด้วยเหรอ อ๋อเมาส์เอ้ยตัว R มันก็ต่อยได้ด้วยว่ะ เฮ้ย เมาส์ครับเมาส์เมาส์เมาส์ เฮ้ยมาผมอยากยืดว่ะ ผมเร็วกว่าละผมเร็วกว่าเฮ้ยผมคลิกผิดจังหวะ บัม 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 บัมบัมบัม บัม เฮ้ยผมตายแล้วเนี่ย ห้ามหลุดห้ามหลุดห้ามหนุ่มห้ามหลุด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 หนุ่มห้ามหลุด ถ้าผมโดนสวนก็คือตายแหละ สักเมื่อไหร่ เมื่อกี้ผมดูเลือดผิดนะครับผม เลือดผมเหลือเยอะอยู่ว่า ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แม่ไม้มวยไทย ชนะเฉย ก็บอกแล้วไม่ค่อยตึงแต่ว่าก็พอต่อยได้ครับผมพอต่อยได้พอแบบป้องกันตัวนะครับผมแต่ว่าให้ไปแบบวัยรุ่น boxing แบบ ATK แบบ นี้ก็ไม่ไหวนะแบบง้างปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ยผมก็ไม่ไหวนะครับผม
หรือเปล่าแล้วแต่คน
อะไรนะครับ
เมาส์มันจะดีกว่าตัว R หรือเปล่าหรือว่าแล้วแต่คน
ผมว่าแล้วแต่คนครับแต่ว่ารู้สึกว่าเมาส์จะเร็วกว่านะครับถ้าเรากด3จังหวะพี่
ผมมาลองแล้วนะ
ท่านผู้ชมถ้ากด3จังหวะมันจะเร็วกว่านะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3เงี้ย1 2 3มันจะเข้าจังหวะมากกว่านะครับผม ดูดิ เอ้ย1 2 3ผมกดเมาส์เล็กนะผมตอนนี้เมาส์ผมอันเล็กมากเลยมันกดยากนะครับผม ปกติผมเล่นเมาส์อีกอันนึงแต่ว่าสายอันนั้นมันขาดไปแล้วอะแต่ก็อันนี้ก็ได้อยู่นะครับผม ปึ๊บ1 2 3ปึ๊บ เฮ้ยมัน อือ บัมมันกับผมไหม อันนี้เราดูจังหวะเราดูจังหวะของแขนนะครับผมถ้ามันลงไปก็คือผมสวนอีกทีแหละปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยหลับเลยหมัดเดียวจอด ว้าว ใส่ตามาวัน ก็ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมไม่แหลกไม่หน่วงไม่ค้างอะไรสักอย่างนะครับผมเพราะว่า Windows 11 เนี่ยเขาก็พัฒนามาจาก Windows 10 นั่นแหละมันทำให้มัน smooth ขึ้นนะครับผมเล่นได้สนุกขึ้นนะครับผมแล้วก็มีลูกเล่นใหม่ๆขึ้นมาเยอะนะครับผม โอ้ยเปิดผมไปแล้วผมขออีกตัวหนึ่ง เอาดิก็มาดิอู้อู้อุ้ยเขาได้เปรียบผมว่ะ แป๊บ เฮ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ เอาผมเอาจริงนะ ปกติผมจะหันกล้องตามอ่ะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าไงอ่ะ หลังมือเอาดิเอาดิมาดิมาดิก็มาดิก็ มาดิ ไปไหนวะอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อีกตัวหนึ่งหมัดเดียว หมัดเดียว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 ผมหันกล้องมั่วแล้วตอนเนี้ย รีเลือกอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับผมวัยรุ่น boxing ทั้งหลายนะครับผมอย่าลืมไปเล่น GTA กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมโอ้ผมดูกระทืบใหญ่แล้วตอนนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปต่อไป See you again tomorrow next week next day next year ผมไป roleplay ก่อนแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆนะ
Biatch, I am not a psycho.